สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับนี่เลยครับ สิ้นสุดการรอคอยครับ การ์ดฟุตบอล Match Attax ฤดูกาล 2021-2022 ครับ มานี่เลยครับ เป็น Starter Pack ครับ ทั้งแพ็คเลยครับ ใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับ เช่นเดียวกับมีซองสุ่ม 4 ซองมาเปิดให้ได้ลุ้นกันด้วยครับ ก็สำหรับ Starter Pack เนี่ย ถ้าสนใจยังไงเนี่ย ช่วงนี้ครับทางตัวแทน Match Attax ประเทศไทยมีโปรลดราคานะครับ จากเดิม 490 เหลือ 430 เท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกับซองสุ่มนี่ครับ ปกติซองละ 95 บาทครับ ซื้อ 4 ซองครับ ลดเหลือ 335 บาท ยังไงผมทำลิงก์ไปที่เว็บตัวแทนจำหน่ายไว้ให้ครับที่คอมเมนต์นะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้ถ้าสนใจ และโปรที่สำคัญที่สุดจริงๆก็คือช่วงนี้ครับ ถ้าซื้อครบ 1,000 บาทครับ รับนี่เลยครับ รับไปเลยครับ การ์ด New Signing ครับของเมสซี่ในชุดเปเชใบแรกของ Match Attax เช่นเดียวกับโรนัลโดครับ New Signing 2 ใบนี้ครับ ไม่อยู่ในซองสุ่ม Match Attax รุ่นนี้นะครับ เป็นการ์ดที่ออกมาพิเศษอยู่ใน update pack ครับ เรียกว่าหายากเลยทีเดียวครับ ยังไงซะรีบจับจองครับ มีมูลค่ามากทีเดียวครับ แจกเฉพาะคนที่มียอดซื้อถึง 1,000 บาทนะครับ แจกไปจนกว่าของจะหมด โอเคครับ เรามารีวิวนี่ก่อนเลยดีกว่าครับ Starter Pack ครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับ Starter Pack จะมีอะไรบ้างครับ นี่มี Limited Edition 2 ใบครับลุ้นใบลายเซ็นจริงด้วยนะครับ และมีอะไรอีกมากมายในนี้ มาดูเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับ โอ้ เราจะมีซองสุ่มให้ด้วย 2 ซองครับ <coughs> ซองละ 12 ใบครับ กับนี่ซองพิเศษครับ Exclusive Pack ครับ น่าจะมี Limit Gold Limited Edition เท่ากับเราได้มา 3 ซองครับ พร้อมกับนี่ครับ สนามครับ แมตช์โอ้ใหญ่ครับ ใหญ่มาก โอ้อีกด้านหนึ่งนี่เป็นโปสเตอร์ครับ โอ้โห ใหญ่จนกล้องจับไม่หมด เรียกว่าใหญ่เท่าฝาบ้านเลยดีกว่าครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดครับ นี่คือ อันนี้เป็น อ๋อ เป็น checklist ครับ นี่ครับ ฤดูกาลนี้การ์ดนี่มีการ์ดนี่ด้วยนะครับเนี่ยครับ แล้วการ์ด shield ครับ เป็นโครมครับ เป็น die-cut สวยงามหายากครับ นี่มีชิ้นส่วนเสื้อให้ได้ลุ้น มีลายเซ็นจริงด้วยครับ นี่มีแฟ้มครับ แฟ้มไว้ใส่การ์ด นี่เป็นสมุดครับ เดี๋ยวมารีวิวเล่มนี้กันให้ดูครับ นี่เป็น checklist อีกอันหนึ่ง เข้าใจว่าน่าจะใส่ปกหรือเปล่า ผมขอลองดูนิดนึงนะโอ้มาแล้วครับ นี่ใส่ปกเรียบร้อย สวยงาม เอาการ์ดมาใส่ก่อนเลยครับ นี่ครับได้มาแล้ว มาเรามารีวิวเล่มนี้กันดีกว่าครับ หน้าแรกครับ รายละเอียดเล็กน้อย โอ้นี่ครับ base card รุ่นนี้ครับ มีทั้งหมด 320 แบบด้วยกันครับ นี่ครับ สวยงามครับรุ่นนี้ จุดที่สำคัญครับนี่ใบนี้ครับใบ Crystal Parallel Card ครับเรียกว่าเป็นการ์ดที่เหมือนใบ base นะครับ แต่ว่าจะเป็นคริสตัลวิบวับวิบวับครับ เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของ Match Attax เลยทีเดียว จะพบได้ 1 ใบใน 3 ซองครับ มีทั้งหมด 320 แบบด้วยกันครับ แบบจะเหมือนกับใบ base เลยครับ เพียงแต่ว่า background เนี่ยจะเป็นคริสตัล ใครสะสมครบนี้ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ วันนี้ใบฟอยล์ครับ Mirror Foil ครับ มี 51 แบบให้สะสมครับ นี่เป็นการ์ดลายเซ็นครับ แต่เป็นลายเซ็นดิบครับ หรือลายเซ็นพิมพ์ Signature Style ครับ ใบนี้ผมเห็นของจริงมาแล้วครับ สวยมาก อันนี้ใบฟอยล์ครับ แต่เป็น rainbow foil ครับ เรียกว่าเป็นฟอยล์อีกหนึ่งระดับครับ วิบวับวิบวับสีรุ้งครับ พบใน subset New Gen ครับ กับ Man of the Match ครับ มี 43 แบบให้สะสม อันนี้ครับเป็น Master and Apprentice ครับ นี่เป็นใบคู่หูครับ และนี่ครับใบ Heritage ครับโอ้ต้องบอกว่าเป็นการ์ดย้อนยุคครับ เป็นเอาสไตล์รูปแบบดีไซน์ของ Match Attax ปี 2007-2008 ซึ่งเป็นปีแรกของ Match Attax กำเนิดเนี่ย เอากลับมาทำใหม่อีกครั้งครับ มี 32 แบบให้สะสมครับ ใครชอบสไตล์วินเทจวินเทจหน่อยน่าจะชอบใบนี้ครับ Heritage โอ้และนี่ครับ 100 Club ครับ นี่ การ์ดปีนี้ครับ 100 101 เนี่ยเป็นเลวานดอฟสกี้ครับ อันนี้นะครับที่หมูนี้ ultra rare ครับใบ shield die-cut ครับ ใบนี้มีราคาเลยนะครับเนี่ยในท้องตลาดซื้อกัน 400-500 บาทเลยทีเดียว เช่นเดียวกับนี่ครับ Chrome Preview ครับ ultra rare เหมือนกันครับ ขายราคาดีมากครับ เพราะหาเจอยากครับ เจอ 1 ใบใน 2 กล่องหรือ 48 ซองเท่านั้นครับ ใครเจอนี้ <coughs> happy เลยครับ อันนี้เป็น Gold Limited Edition ครับ <coughs> แล้วดู Match Attax ฤดูกาลนี้ไม่มี Silver ไม่มี Bronze Limited นะครับ มีแค่ Gold Limited Edition ครับ มี 30 แบบ แต่จะเป็น Edition Limited Edition ที่จะเป็นแบบรุ่นใหม่ๆครับ นี่ครับ Ruby Sapphire Diamond Atomic Aqua Lava เป็นต้นครับ พวกนี้จะเจอในกล่อง tin นะครับ กล่องเหล็ก นี่ลายเซ็นครับ ลายเซ็นจริงครับ โอกาสเจอ 1 ใน 3,100 ซองครับ ยากอยู่ครับ แต่เป็นไปได้ นี่ชิ้นส่วนเสื้อจริงก็มีให้เก็บเช่นเดียวกัน อันนี้จะเจออยู่ใน Mega Tin เท่านั้นครับ โอเคครับ <coughs> มา เรามาเปิดซองเลยดีกว่าครับ เอานี้ก่อนเลยแล้วกันครับ Exclusive Package มาจากซอง Starter Pack ครับ การันตี 2 ใบ Gold Limited Edition ครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็น Greenwood กับกองเต้ ทุกคนจะได้เหมือนกันหมด นี่ใบอะไรครับเนี่ย โอ้เนี่ยครับ มาแล้วครับ <coughs> เอ็นโกโรกองเต้ครับ Limited Edition ครับโหสวยนะครับเนี่ยสีทองอ่อนๆ เป็นลุ้ง เป็น refractor ครับ Rainbow Foil โอ้สวยมากครับกรีนวูดครับ นี่การันตีครับได้ 2 ใบนี้แน่นอนครับ Gold Limited Edition ครับ ดูครับใบสวยจริงๆครับ ของจริงสวยมากครับ ในกล้องก็สวยครับ อันนี้เป็นใบ tactic ครับ Injury Card ใบ Agent ใบ Referee และ VAR ซองนี้น่าจะได้เหมือนกันหมดครับ ถ้าซื้อใน Starter Pack ครับ ส่วนนี้ครับ ซองสุ่ม 2 ซองลุ้นกันครับ มี 12 ใบใน 1 ซองครับ เป็นใบฟอยล์ 4 ใบครับ มาเลยครับ ใบแรกครับเฟร์นันดินโญ่ครับ ใบกัปตันครับของแมนซิตี้ โอ้กรีนวูดครับกรีนวูดเป็นใบ base ของกรีนวูดครับ สวยงาม เลกูลอนครับ สเปอร์ แมตต์ฮุมเมลส์ ดอร์ทมุนด์ กูเดลเหรอครับ เซบียา กาสปาครับ กัปตันครับของบียาริว โจชัวกิมมิกครับ โจซิป อิลิซิก ตาลันตาครับ โอ้มาแล้วครับใบฟอยใบแรกนะครับแม็กโกแมชชีนครับลุยซัวเรส อันนี้เป็น mirror foil ครับ ตามด้วย Excel Wixel Midfield Master Class โอ้นี่ครับ Rainbow Foil ครับ โอ้นี่ใบ Heritage ครับที่บอกใบย้อนยุค Match Attax 2007 2008 ครับ ใครครับเนี่ยเทลโร่ครับ ริวเบติส สวยงามอู้ Rainbow Foil เช่นกันครับ Man of the Match ครับ วินิซิอุสจูเนียครับ โอ้ ซองแรกผ่านไปครับ มาซองต่อไป ลุ้นดีกว่าครับจะได้ ใบ chrome หรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็น chrome preview หรือใบ shield chrome ครับเนี่ย ใบ die-cut ตีโมแวร์เนอร์ครับ มานูเอล ลันซินี่ครับ เวสต์แฮม มากินยอสครับ เปเช ออนตวนกิสมัน โดมินิกโซบอสไล เอ็มเบมบ้าครับ โลโก้ครับอาแจก เคสซี่ นี่เอซีมิลานครับ มาถึงใบฟอยแล้วครับ Defensive Warrior ครับ โทบี้อันเดอร์เวเรลครับ ของสเปอร์ โอ้ Goal Machine ครับ มิเคล อันโตนิโอโหตัวนี้ ฟอร์มน่ากลัวมากครับ ถึกทนเก่งจริงๆโอ้100 Club ออกครับโอ้โหแล้วออกเป็นมาคัสแรดฟอร์ดด้วยครับ สุดยอดเลยครับโอ้ Attack 100 ครับ 100 Club สวยงามครับ และ อันเดอร์เวโรกับ โรดันครับโรดอน Master Apprentice ครับ โอเคครับ เรามาถึงซองสุ่ม 4 ซองครับ ที่ได้มาครับ ดูกันครับว่าจะมีใบเด็ดๆหรือเปล่า มันชินี่ครับ ซาวิก เปเรเดส คูตินโย อูลิเบ้ เจราร์ดโมเรโนครับ โอ้คริสเตียโนโรนัลโดครับโอ้ ยังอยู่ยูเวนตุสอยู่ โกลินี่ โอ้ ฟานไดครับใบฟอยสวยงาม เอ็มดูเบเล่ครับสเปอร์ โอ้ Heritage ออกอีกครั้งครับ อินกาดี้ครับ โอ้ใบ Heritage นี้คลาสสิกดีครับคลาสสิกดี Man of the Match ครับฟิลิโกเคียซ่า ใบฟอยล์ต่างๆนี่สวยจริงๆครับสีสันสวยรู้สึกว่าเหมือน Match Attax เขาจะยกระดับขึ้นมาครับ การ์ดนี้ดูมีระดับมีค่าขึ้น ตูกายเนียนซู บาเยิร์นมิวนิก โบโซวิก วาเวเด้ครับ เกซุส เมอร์ติน มิเรโน โลโก้ครับแอดแมดริด เบนจามิน ปานวาน โอ้ใบฟอย ออลอลาวครับปอป็อกบาครับหลุยส์ซัวเรส โอ้วันฮันเดดคลับออกอีกแล้วครับ ฟันไดครับโอ้ ยอดเยี่ยมเลยครับ และ Master Apprentice ครับ บิลเบติสครับโจควินกับ ไรเนส สองต่อไป มาคอส ลอเรนเต้ครับ เซอร์สกาบรี บาซ่าครับ โมริกสบิเซอร์ ยังอยู่ไลป์ซิกอยู่ โคเทสนะครับเซบาสเตียนโคเทส แอนโทนีครับ โคเรีย ลูคัสโอคัมโปส อุปาเมกาโน่ 100 ขับออกอีกครั้งครับ โอ้โห มานูเอล นอยเออร์ครับ เจ้าคันเซโร่ครับ เมสตี้ มา สองสุดท้ายครับ โอ้ไม่ 100 ขับออกสะใจมากเลยครับ 100 ขับนี้เปอร์เซ็นต์การออกก็คือ1 ต่อ 5 ซองครับ เวสตันแมคเคนนี่ ทรอย เบรกกี้ ฮอยเบิร์ก อุยาซาบาล ลุกเดยอง ดิคาชูเล่ แฮนดาโนวิช ลาคิติสครับ โอ้ นี่มาแล้วครับ ใบลายเซ็นครับ เป็นลายเซ็นดิบครับ หรือลายเซ็นพิมพ์ ฟิลโฟเดนครับ โอ้โห เนี่ยครับใบนี้สวยมากครับ ดูสิครับ ผมชอบเลยครับ โอ้ นี่ครับ แอนเจลโคเรียครับ อันนี้ครับที่บอกว่าเป็นใบ parallel คริสตัล parallel ครับ เหมือนใบ base ครับ รูปทรงเหมือนใบ base แต่ด้านหลังนี่ครับ นี่เป็นคริสตัลเห็นไหมครับ เจอได้1 ใน 3 แพ็คครับ โอ้ ใครสะสมครบเนี่ย ถือว่าสุดยอดเลยครับสำหรับใบคริสตัลนี่ และ next gen ครับ มูโกโก้ครับ โอเคครับ ก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับการรีวิว Starter Pack กับซอง Match Attax ครับ ก็ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ยังไงฝากช่องไว้หน่อยครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนใครที่สนใจอยากซื้อครับ ดูที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ